อันนี้คือรุ่นเทอร์โบนะครับในเกรดรองท็อปของเทอร์โบนะครับก็คือรุ่น SV เอามาโชว์ตัวด้วยนะฮะเผื่อใครแบบอยากดูความแตกต่างนะครับ ก็ กระจังหน้าใหม่ ใช่ไหมใช่ บริเวณกันชนด้านหน้านะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนทั้งชิ้นนะฮะอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ แต่ก็จะทำสีต่างกันนะครับดูแหลมคมขึ้นนะฮะ ไม่มีไฟตัดหมอกเลย รองท็อปนะจริงๆให้มาก็ได้แล้วก็เป็นแบบ หลอดไส้ก็ได้ นะครับ เอาสิ่งที่ต่างหลักๆเลยแล้วกันนะครับ sensing อ่ะมีให้ทุกเกรดอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ต่างคือถุงลมครับ คันนี้ไม่มีม่านถุงลม ม่านถุงลมเนี่ยมีเฉพาะเกรด RS เท่านั้นจะเป็นเทอร์โบก็ได้จะเป็น EHEV ก็ได้แต่ต้องเป็นเกรด RS เท่านั้นก็คือท็อปของแต่ละขุมกำลัง นะครับจะได้6ตำแหน่งซึ่งผมมองว่าถุงลมนิรภัยณวันนี้คุณต้องให้เต็มได้แล้ว นะครับ เรื่องนี้สำคัญ แล้วก็ ตัวนี้ยังได้ล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับก็ลดไซส์ลงไปนะครับเกรด RS ก็ได้ 16 ไซส์ยาง 185 60 R15 ยางก็เป็น Maxxis ละนะครับ RS เขาได้เป็น Dunlop Enasave นะครับอันนี้จะเป็น Maxxis MAP3 นะครับก็เป็นยางแบบเน้นความประหยัดของเขานะครับ โหดอกมันแข็งแล้วนั้นเนี่ยยังไม่ทันไร นะครับ แล้วก็ตัว SV เนี่ยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ใช่ไหมแต่ด้านในเข้าใจว่าอาจจะยังเป็นหลอดไส้อยู่นะมีหลอดไส้ในโคมโปรเจคเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะฮะกระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับก็จะไม่เหมือนแบบตัวนู้น มือจับประตูเป็นโครเมียม แต่ยังได้เสาอากาศ shark fin เขาน่าจะให้ทุกเกรดอยู่แล้ว นะครับดรัมเบรกนะ แล้วก็ชิ้นงานด้านหลังที่ต่าง พอไม่ใช่ตัว RS เนี่ย ก็จะไม่ดูแบบ ดุเท่าเนาะแต่ก็เปลี่ยนนะครับอันนี้ก็คือดีไซน์ใหม่ ของปี 2023 ในการปรับ Minorchange นะฮะ ไฟท้าย LED มี Temporary Tire นะครับจาก Maxxis นะฮะเป็นยางอะไหล่นะครับแม่แรงอยู่นี่ กล้องมองหลังคันนี้ยังได้เนาะ ยังได้กล้องมองหลังไฟเบรกดวงที่3ไล่ฝ้านะครับ ไม่มีเลย power outlet หรือว่า USB ไม่ว่าจะ type อะไรไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ทำมาเป็นช่องเก็บของนะครับ ตัว SV นี่ตัดหายเลย ผมคิดว่าจะเพิ่มมาให้บ้าง ปรากฏว่า โอ้โห จริงๆ ให้มาสักช่องหนึ่งก็ยังดีเนาะ จริงๆอ่ะ ตัวเทอร์โบเนี่ย อ่ะแอร์ไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมแอร์ไม่ได้ไม่ว่ากัน USB ตัวนี้ครับ ให้มาสักชิ้นหนึ่งก็ได้ จะเป็น Type C Type A ก็ได้ แล้วก็ตัว RS คุณก็มี power outlet อยู่แล้ว แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น USB ก็ได้ แต่อย่างเงี้ยมันก็ยังทำให้SV มันยังมีที่นั่งตอนหลังที่ดูอเนกประสงค์อะแต่ตอนนี้กลายเป็นแบบ อ่ะ ไม่มี ที่เท้าแขนไม่มีนะครับ ตัดอันนี้อีกเข้าไปอีก ไม่มีซองนะครับ ของ RS เนี่ย มีช่องเหน็บนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีก มันจะอยู่ตรงเนี้ยเหน็บมือถือได้ อันนี้ก็ตัดออกไป เหลือแค่นี้ฝั่งเดียว <laughs> ไม่มี paddle shift เนาะไม่ว่ากันนะครับ ตัวนี้เป็น SV แต่ว่าเวลาขึ้นเขาลงเขาก็จะต้องแบบใช้เกียร์ S แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว SV ตรงนี้เป็นสีดำเงา ดำเงาใช่ไหมอ๋อ นี่ไง แถบหนังเป็นสีแดง นี่ด้านข้างเป็นสีแดง นี่ แล้วก็แผงข้างประตูด้วยนะครับ เป็นสีแดง คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเรามาขับนะ รถ Honda นะครับ แม้ว่าจะเป็นตัวแบบไซส์ city car แบบนี้นะครับ มันขับดีนะครับ ขับดีแบบมันน่าใช้อ่ะนะครับ แต่คุณต้องเข้าใจว่ายุคปัจจุบันเนี่ย คู่แข่งขันมันหลากหลายนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยเราเห็นรถเนี่ย บางทีเรารู้สึกนะ เรื่องพวกนี้นะ ดีไซน์นะครับ เนื้องานต่างๆนะครับ นี่ไงตรงนี้ก็เปลี่ยนใช่ไหมเป็นหนังสีแดง ปุ่ม Econ Air Auto ยังได้ USB อีก 2 ตำแหน่งทางด้านหน้า จริงๆ ให้อันเดียวก็พอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเสียบ power outlet เอาได้นะครับ อันนี้ก็ Apple CarPlay รองรับ Wireless นะครับของตัว Apple CarPlay ละนะครับ หน้าจอ ก็ปรับในเรื่องของหน้าจอด้วยนะฮะ ไม่มีไฟมีกระจกมาให้ก็ยังโอเคนะครับ ตัดตรงนี้ไป RS เนี่ยให้ฝั่งนี้มาด้วย แต่ไม่เป็นไร อันนี้เข้าใจได้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ยังคงให้ตกแต่งด้วยงานสีดำเป็น No Black ต่างๆนะฮะ กระจกขึ้นลงนะครับ ก็ออโต้ฝั่งผู้ขับขี่เพียงแค่ฝั่งเดียวนะครับ ที่เหลือก็เป็นกระจกไฟฟ้าปกติ เบาะก็เดินด้ายสีดำถุงลมก็อย่างที่ผมบอกครับ มีแค่ 4 ตำแหน่งนะฮะไม่มีม่านถุงลมนี่ไงไม่มี